สวัสดีครับ วันนี้เราก็ยังอยู่ในเกม FC Mobile อีกเช่นเคยนะครับ วันนี้เราจะมาตามหาพี่โด้ครับ กิจกรรม TOTS ตอนนี้เป็นตอนสุดท้ายแล้วครับ ที่เราจะตามหาพี่โด้กันครับ ส่วนใครที่กำลังมองหาอะไหล่เทรนนักเตะนะครับ สามารถทักลิงก์ใต้คลิปได้เลยครับ มา เราก็มาจัดข้อเสนอประจำวันที่คุ้นเคยกันเลย รอบนี้2แสงตามสูตรของช่องเรา1แสงผ่านแล้ว แสงที่2ไป และวอล์กมา โอ้โห วอล์กเขียว ประเดิมหัววันเนี่ย เควินแทร็ปว่ะ โอเวอร์85แม่งมันวอล์กเขียวอะดิ มาต่อเลย แพ็คไดนามิก หลังๆนี่ไม่ทำให้เราได้ดีใจนะทรงเหี้ยมาก และไป กูจูงมัน โอ้โห มาเป็นเหรียญอีกแล้วเหี้ยเอ้ย อฟองโซ่ก็ยังดีกว่าได้93แล้วขายไม่ได้วะ น่าจะขายได้แพงกว่านะ แพ็คไหนต่อ ชุดรวมประจำวัน พี่โดได้ไหม วันสุดท้ายแล้วนะ สุดท้ายแล้วนะพี่โด1แสง 2แสง และไป บอกมา โปรตุเกสเถอะ โปรตุเกส โปรตุเกส เบลเยียมว่ะ ST ไลฟ์ซิก โอเพนด้า เอาไปแลกเปลี่ยนอะไอพวกเกลือๆพวกนี้ มาเดี๋ยวไปแลกเปลี่ยนกันต่อเลย พี่โดเหอะ บัลลักก็ได้ยังไม่ได้เลยอะบัลลักอะ เนี่ย กอริสก้าไม่ต้องมานะ เก็บไมนูไว้ เด็กผีต้องเก็บไว้ก่อน ตามสูตร 1แสงผ่าน กอริสก้าไม่เอานะ แสงที่2และกูหลอกกู3แสง 3 ไป วอล์กมาแล้ว เยอรมัน CM โอ้ย ไอ้เหี้ย เมื่อไหร่กูจะไม่ได้เจอหน้ามึงวะ ไอ้เหี้ยเนี่ย โอ้กอริสก้า 2ตัวด้วย กูเบื่อมึงว่ะไอ้เหี้ย แพ็คต่อเลย แพ็คไหนดีวะ ไป Dynamic ต้องเปิดได้อีก3แพ็คอะ ขอแพงๆหน่อย1แสง กอริสก้าได้อย่างน้อยก็ขายได้กูขายด้วย2แสง3แสงไว้เผื่อดี แสงที่3และไป เฮ้ยวอล์กว่ะ TS เนเธอร์แลนด์ RW ดอร์ทมุนด์ มาเล่น96ใช้ได้เลย ขายได้สัก40อ่ะเนี่ย 45M ได้เลยอันเนี้ย ไปต่อเลยอีกแพ็คนึงไหนๆก็ได้มาเล่นมาแล้ว Dynamic เนี่ย ขอแบบเมื่อกี้ได้ไหม1แสงผ่านเดี๋ยวรอบนี้3แสงเหมือนรอบเมื่อกี้ด้วย2แสง แต่แสงที่3ไป เฮ้ยระวองอีกว่ะ เยอรมัน CM เวียดปะเนี่ย โหบาเยิร์นว่ะก็ยังได้อยู่ มูเซียล่า ก็ 40M เหมือนกันแหละไอตัวเนี้ย ยังดีนะแต่ถ้าได้เวียดนี่น่าจะรวยอยู่ 100M อ่ะ ดีดี 42M ขายดีรออะไร มา เราก็ทำกิจมาทุกวันนะชุดรวม TOTS แพ็คนี้นี่เหมือนขายไม่ได้นะตอนแรกผมนึกว่าขายได้อันเนี้ย2ไปตามสูตรแล้วต้องมาแล้วเนี่ย วอล์กมาแล้ว เยอรมันว่ะ CB โบรุสเซียดอร์ทมุนด์ สล็อตเตอร์เบก ถ้าขายได้นี่จะแจ่มมากเลยนะ แต่เอามาก็แลกอะถ้ามีเยอะก็ไปตีขายอะ ก็ยังได้อยู่นะผมก็ไปดึงโคเบลมาแล้วนะ ที่เราเปิดได้กับแลกเปลี่ยนได้นะ ก็กะจะตีขึ้นเม็ดม่วง ซื้อเม็ดเขียวมาตัวแรกไม่มีปัญหาอยู่แล้วไป ตัวต่อไปอะสิน่าลุ้น ถ้าตีติดนี่กำไร 40M ไป และ ผลที่ออกมาคือ yes 40M ผมไม่กล้าขึ้นแดงต่อนะอันเนี้ยเหลือมาเชตัวเดียว เปิดแพ็คเลยข้อเสนอประจำวัน ตามสูตรของช่อง2แสง แพงตลอด1แสงผ่านแล้ว2แล้วไป ฮะ อีกแล้ว มึงเป็นเหี้ยอะไรเนี่ย EA เนี่ย จะแจกก็แจกไม่สุดวะ EA น่ะ หลายพันแล้วนะเฮ้ยพี่โดเนี่ย ไป Dynamic ต่อเลย 1แสง 2แสง 3แสงเหมือนรอบที่แล้วอะ3แสงเผื่อวอล์กดีๆมาไป โอ้โหวอล์กเขียวอะ CM อินเตอร์ เบเรล่า ได้ดาโยอีกอะ ขาย แพ็คแรกๆนี่พอได้ลุ้นนะแพ็คหลังๆเนี่ยพอได้แล้ว ต่อเลยต่อชุดรวมประจำวัน ไป อะไรเนี่ยอันเนี้ย หลอกมาอะไร EA 1แสง แสงที่2และไป แล้ววอล์กมาแล้ว เยอรมัน CAM บาเยิร์นมิวนิก เฮ้ยมูเซียล่ามาอีกแล้วว่ะ แต่อันนี้ขายไม่ได้น่าเสียดาย ก็ยังดียังดี เผื่อเอาไปแลก มาต่อที่แลกเปลี่ยนต่อเลย น่าจะเป็นแพ็คสุดท้ายของพี่โด้แล้วอันเนี้ย จะไม่มีโอกาสแล้วต้องซื้ออย่างเดียว ไป แลกกันเลย พี่โดพี่โดพี่โดบัลลัก1แสงผ่าน แม่นกูต้องซื้อนะพี่โด2แสง หรือ7แสงแม่งเลย และไป วอล์กมา เยอรมัน CB ดอร์ทมุนด์ว่ะ โอ้โห หลังๆนี้เริ่มเบื่อหน้ามึงแล้วนะไอ้เหี้ยเนี่ย มาอย่างบ่อย มาวันต่อมาเนี่ยไอ้แพ็คนี้ขายได้ และ1แสง ขอตัวดีๆหน่อยไหม2แสงเห็นคนเปิดได้เวียนนะอันเนี้ย แต่ ของกูแม่งวอล์กเขียวอะดิ เมื่อไหร่กูจะรวยกับเขาวะเนี่ย พอได้แล้วมึงอะ EA สำหรับภารกิจของเรานะตามหาพี่โดกับบาลักก็ไม่สำเร็จเจอแต่ตัวควยอะไรก็ไม่รู้กอเลสกาเนี่ยมายังบ่อยนะมาจนเบื่อแล้วอะ ดีแล้วจะได้ไม่ต้องเจอมันอีก วันนี้ก็ขอลาไปก่อนครับสวัสดีครับ